ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกับพวกผมนายกล่องส้มนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Pokemon Shield กัน part ที่สามสิบสี่แล้วครับโอเค เว้ยแม้เสียงผมจะแปลกๆไปแต่ก็โอเคนะ ไม่อะไรอะไรวิวะ อ๋ออีจีดูโอเคมาเราต้องไปที่เอ่อยิมน้ำกับยิมไฟนะครับเพื่อช่วยเนาะ <coughs> โอเคมา แม้กลับมางานให้ถึงเหมือนเดิมเลยเว้ย หน่วย มาเข้าไป โอ้เงซ่า เฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าไปใกล้นะพวกเธออ่ะ มันมีค่อนข้างไกลมากเลยตรงเนี้ย พวกเรารู้สึกเราเรารู้สึกอาการไงแล้วก็กดสกราฟก็บอกอะไรพวกนี้หมดแล้วไปดูอยู่ใช่ไหม อ๋อใช่ พวกเขาเอาชักเกอร์ลงเมื่อไม่เมื่อไม่กี่นาทีนี้เองอ่ะ รู้ไหมตอนนี้ คือมองพวกเธอสามคนฉันก็เริ่มรู้สึกเป็นกลุ่มที่แปลกๆกันแล้วเนี่ย เฮ้ย เชปล่อยพวกเราไปเถอะนะ พวกเรามาเพื่อจะช่วยอะครับ โอ้ฉันก็ดีใจนะที่เป็นอย่างนั้นพวกไอ้ไกงาแมปโปเกมอนพลังของพลังของโปเกมอนที่ไกงาแมปแล้วอะมันค่อนข้างที่จะทำให้มีปัญหาเลยนะ ฉันรู้สึกว่ามันก็ทำให้ฉันมั่นใจมีความมั่นใจมากขึ้นถ้าเกิดพวกเธอมาร่วมสู้ด้วยนะ ไปเถอะ เย้ บูแหลก มา กูแกระดอด ซาซ่าเอาชิบหายเอาซาชามา เก็บเกียร์เงินโอ้ยเก็บเกียร์กลับได้ไหมอะ มาเก็บเกียร์กลับปุ๊บ เป็นตัวครับเพราะว่าโดนแตกแน่นอน สู้ไหนดีอะสู้ไหนที่จะสู้ได้ อืมเอ้ยนี่ไงซีซีมีนี่หว่า กลับมา ซีซีไป โอเคมา อ๋อไอ้ แม่งมีฮาขิง โดนหนัก ฝนตก เป็นไงช็อตโอ้โหนี่หากธาตุงามเหมือนกันไง อ๋อพองี้พองี้ใช่ไหมพอผลด้วยไหมเออก็พอผลด้วยครับมาคู่กันโอ้ยโอ้ย เอามามา ผมไม่ไกลกับแม็กหรอกครับคนที่ไกลแม็กก็คือผมคนเดียวครับเฮ้ยเขาเขาไม่ไกลแม็กว่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่คือเพิ่งเคยเห็น โอ้ไงเปิดให้ใช้เกมอะไรก็ได้ไงฉันคิดว่า คูณสี่เลยครับเว้ย มา แล้วก็พันยืนโอ้ยเหี้ยแรงแรง มาจากเอกโอ้สวย ปึ้ม โอ้โอ้มี ก็ฉับเกีย เรียบร้อยโอเคง่ายๆครับ อ๋อเพราะว่าพวกเธอมาช่วยไงนะไม่ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บแล้วก็ทุกอย่างก็กลับไปสู่สถานการณ์ปกติแล้วหรอกนะ เอาล่ะฉันจะเอาโปเกมอนที่ไปฟื้นฟูก่อนแล้วกันนะ โอรันถ้าเกิดเธอต้องการความช่วยเหลือก็ บอกให้ฉันดูนะ อืมเอางี้ไปดีคัท โอ้ นี่เด็กเขาอย่างเงี้ยซ่าครับ เดี๋ยวฉันจะเจอเดี๋ยวฉันจะมาเจอเธอทีหลังนะถ้างั้นขอบคุณนะที่มาช่วยกันอ่ะ อืม โอเคเคลียร์ไปที่แรกครับ ก่อนอื่นเราจะไปยิมไฟแล้วก็เปลี่ยนโปเกมอนครับ เออคิวคิว แชมเปี้ยน yeah I'm champion you know โอเคบิง มาครับ มาก็สโตก โอ้ย ทับจมูกนิดหน่อยครับ บูทบูทบูทไปนี่ อืม เงี้ยว โอเค อืมคุณคาบูยังอยู่นี่เลย โอ้แชมเปี้ยนโอรันแล้วก็เพียสเออโฮปด้วยสินะ อ๋อคุณคาบูครับผมดีใจนะที่คุณจำผมได้ไง โอ้แน่นอนสิฉันจำได้เหรอพวกเธอสองคนอะเป็นคนที่ร้อนแรงมากเลยนะฉันไม่มีทางลืมสิ่งที่เธอทำไว้หรอกนะที่เธอสำเร็จ ด้วยขาของตัวเองในจิมชาเลนเจอร์ไง เออฉันไม่คิดว่าพวกเรามีเวลาที่จะมาเป็นแบบคุยกันเพื่อนสนิทกันอะไรพวกนี้หรอกนะ อ๋อใช่ใช่ใช่ตรงที่สถานการณ์ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะที่สเตเดียมเนี่ย อ่าก็นั่นแหละทำไมพวกเราถึงมาอยู่ที่นี่ไงล่ะ อ๋อเยี่ยมมากเลยงั้นก็ พวกเราก็คงจะต้องจัดการแหละ เพราะงั้นก็มีสิ่งที่ต้องทำนะ แต่ว่าถ้าเกิดมีพวกเธออยู่ข้างฉันก็ฉันก็มั่นใจกันว่าการต่อสู้ก็ร้อนแรงมากกว่าเดิมภายในไม่กี่นาทีแน่นอนเพราะงั้นมาเริ่มกันเถอะ นัว โอเคมา ตัวอะไรเอ่ย เอ๊ะเต่า <laughs> เราควรจะกางอาเขตให้โฮมนะเพราะโฮมเป็นงามอยู่เหมือนกัน ยอมตีเบาเถิงแรกก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ มา ยิงอัดหน้าครับ ยิงไปที่หน้าไง ไปเลย บึ้ม อืม โบะ ก็ช็อปเออ ครั้งเออเราช้าสุด เมื่อไกเจอบึ้ม บึ้ม ฝนตกลงมาครับเรียบร้อย แม็กแฟะ เอ้ยคุณกันได้สวย เสียงสอดเบี้ยงโอ้โหก็แรงเลยพบ สุดยอด เริ่มถึงมือเราแล้วแหละคุณสุภาพแม่งตีแรงมาก เออเบื่อ เงี้ยกลายเป็นเต่างอยธรรมดา มันเหมาะเอาไปที่ทีมไฟครับพี่จริงแล้วตัวนี้ ดูแค่พวกเราจะกลับอะไรกับกลับได้แล้วสินะ อืมเออโอ้โหเฮียเปล่งเสียงแบบ อ๋อ ถ้าเกิดฉันจะปล่อยให้โปเกมอนพักที่มันก็สโกก่อนก่อนแล้วกันนะแล้วก็ให้พวกมันทำงานกลับมา แล้วก็โอรัน ถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือของฉันแล้วก็อย่าลังเลที่จะมาถามเลยไงฉันจะมาช่วยอีกทีอืมต่อไป ไม่ต้องห่วงนะฉันรู้ว่าพวกเรามีงาน เธอมีงานที่เธอต้องทำให้สำเร็จใช่ไหมล่ะฮะ เอาไปพุ่งไปข้างหน้าเลยเจ้าหนุ่มเอ้ยฉันหวังว่าพวกเธอจะปลอดภัยไงอืม ปิ๊บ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  อะไรเสียงอะไร เฮ้โอรันเออมึงเสียงโลกอมโลกอมโฟนหรือเปล่าอ่ะ โอรันพวกเรามีปัญหาแล้วมันมีไอ้สองแปลกไอ้สองพี่น้องประหลาดกั้งเงินไปที่ ปรากฏที่โปเกมอนแหลบอ่ะ ฮะโซเนียเป็นไงเปล่าวะ เออพวกเขาอ่ะอยู่ดีก็สั่งอะไรหยาบคายมากเลยบอกให้ฉันเอาวิธีการมาให้เขาอ่ะแต่ว่า ฉันก่อนเนี้ยฉันไม่เป็นไรนะแต่ว่าการเป็นว่ารีบมาที่ด่วนเลยได้ไหมไอ้พวกไอ้สองนี้มันน่าเกลียดมากเลยอ่ะปิ๊บ ชิบหายละ เออไอ้สองคนนั้นมันต้องการอะไรจากวิสกิ้งสกาเนี่ยฮะ เราก็ไปช่วยโซเนียนะแล้วก็เอาดาบเอาดาบไอ้นี่เอาดาบเอาโล่เอาดาบคาดาบขึ้นสนิมไปด้วย เอาล่ะไปที่เบอร์บังแลบกัน เออเขานี่ไม่ค่อยคิดอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยฮะบางทีเขาอาจจะดูโง่นะ ช่างมันเถอะแต่ว่ามันก็อยู่แบบมันมีเส้นกั้นบางๆระหว่างคำว่าโง่กับบ้าบิ่งนะ ว่าจะไปที่บอมบงแลบใช่ไหมฮะโอเคไว้เจอที่นั่นแล้วกันนะ ไงเดี๋ยวครับชุบ อืม ผมจะเอายูยูมากระแทกหน้าก่อน <laughs> อยากเอายูยูมาแทกหน้าวะ ผมไม่จับไฟก้อนสักทีอะครับ ทางที่เป็นโกซิกเนเจอร์แท้เลย <laughs> ไม่ ไม่ผมมีโปเกมอนที่ชอบอยู่สองตัว อืมนิ่งนิ่งนิ่ง โอเคโปเกมอนแบบ มามาแล้ว พวกเรารู้ไงว่าวิทยาการของท่านประธานโลกอยู่ที่นี่นะพวกเราที่เป็นสูงสูงก็เลยจะแบบ อยากจะดูมันสักหน่อยอะนะ พวกเธอที่ไม่ใช่สูงสูงก็ไม่ไม่คู่ควรที่จะมีอะไรที่มันล้ำค่าแบบนี้หรอกนะเพราะฉะนั้นส่งมาให้พวกเราเสีย วิทยาการไม่ไม่เกี่ยวกับสูงสูงหรือไม่หรอกนะ อืม ฉันมาดูนะว่าพวกคุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงแต่ว่า มันไม่มีทางที่ฉันจะมอบให้พวกเธอสองคนแน่นอน ถูกต้องแล้วพวกเธอไม่พวก พวกเธอไม่เข้าใจหรอกว่ามันสำคัญ ว่าวิทยาการสำคัญมากแค่ไหน เธอไม่ต้องการพวกมันหรอก โอ้ให้ตายเกิดพระเจ้า พวกเราควรจะทำยังไงดีอ่ะน้องชายเอ๋ย อืม มันควรที่จะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ไม่สะดวกสบายเลยนะครับพี่พี่ชายครับ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮียอะไรเนี่ย ตรงนี้แล้วก็ฝ่ายจากเออ พวกกายหักที่มันทำให้พี่ไม่สะดวกสบายที่นี่เนี่ยฮะ Hop เอาโปเกมอนให้ไดแม็กกันเอง แล้วก็ แล้วก็มาอยู่ที่นี่นะ ฉันไม่ลืมสิ่งที่พวกแกทำกับ ฉันไม่ลืมหรอกนะ เกี่ยวกับ การจะเอาดาบดาบผู้หญิงกลับมาอ่ะ อ๋อ well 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 ดูค่ะอ่าเหมือนแชมเปี้ยนก็จะมาด้วยสินะ จะไม่คิดว่า อืม ขี้แพ้อย่างแกก็จะตามมาด้วยนะ อืม เออแล้วเก่งคู่ข้าฉันคงต้องให้แกรับรู้ถึงการรสชาติของการพ่ายแพ้อย่างน่าอนาถสินะ อ่า แล้วอยากบ่อยไว้พวกเขาทำให้พวกงานไงกูเศร้าสิโถูกต้องแล้ว งายแพ้การต่อสู้แกก็ไงสปิริตของงายก็ไม่แพ้ไปตามอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อใช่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  ว่าสู้ไปด้วยกัน Hop โอรันขอบคุณนะเพื่อน เออ อย่างแรกนะอย่างแรกเลย พ่อก็จัดการกับไอ้ประหลาดสองตัวนี้ก่อนอ่ะ ฮะประหลาดงั้นเหรอ เอ้ยพวกเขาพวกเขาหมายถึงผมอย่างเงี้ยครับพี่ชายพวกเขาเรียกผมเนี่ยจะได้แยกว่าประหลาด จากไอ้พวกอันธพาลพวกเนี้ย เออแน่นอนแล้วเพื่อเพื่อที่จะสั่งสอนเกี่ยวกับโครงของสูงทั้งสูงอย่างพวกเราที่พวกเขาไม่ค่อยมีมารยาทมันเป็นสิ่งที่ให้อภัยไม่ได้ งั้นถึงเวลาที่พวกเราต้องเอาโปเกมอน ที่แข็งแกร่งมาสู้คุณแล้วโอ้ มันถึงสูงไอ้สัตว์สู้สูงทั้งสูงแล้วเหรอ เอาว่ะแข่งไปเทิงว่ะ มองโซกันเลยโอ้โหไอ้เหี้ย ผมกระทืบไอ้โกขวาได้ครับ ใช่ผมกระทืบโกขวาได้ ชักเกอร์พันโอ้ยเชี่ย ง่าสะบัดเลยกบง่าเมฆเหรอฮะกบง่าเมฆเหรอ อืมยิงเข้าไป โมง โอเคเกือบตาย เดี๋ยวเบิ้งเอกใส่ให้นะใส่เออสวย Hop สวย เดี๋ยวมาแจมด้วยเดี๋ยวมาแจมด้วย ไหนสกีงวะ อ่า special move เราโดนอย่างนี้แล้ววะ เปลี่ยนตัวครับ อ่าตรงไหนดี นี่กันครับ เอาซีซีครับ เนี่ยตอบโจทย์สถานการณ์นี้สุดครับ มา จะก็ผ่านหลบได้เว้ย ง้อไปเลย อัดงานมันเออ มันมีคอย เอ็ม วี ซี เอซิกงานหนีไปแล้ว อ๋อดาบแบบคู่ ใจโรบอล อ๋อยเรียกว่าเจ็บเหรอ ไงสแลกใส่นี่ครับ ได้ทุกตัวครับ ยังนี่ไงหนึ่งตัวโอ้โหเลือด โลทุกตัว สมมติเอกโอ้ยเจ็บไปง่าฮอป เอ๊ะอย่าทำร้ายแกะ โอ้ยดาบศักดิ์สิทธิ์โอ้ยโอ้โหแรงไอ้เหี้ย กูเอามึงก่อนเลย เพราะมาจัดการไงกันละครั้งได้ง่ายๆแล้วครับ ไปแล้วหนึ่งโอเค สมมติเอก ได้ตายไหมวะ เออตายเรียบร้อยโอเคสวย มา ฟาริงกับไอ้นี่จริงไง ตัวมันเป็นค่าต่อสู้ครับ มีชาร์ปอ๋อต่อสู้กับเหล็ก อืม ต่อสู้เอาที่จริงเอาผีไปสู้ก็ได้แต่ยูยูเราจะไหวไหมวะมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะไอไลท์สกรีนอ่ะเอาซาซ่าก่อนนะ มาซาซ่าไป พ่อ นี่ไงเคมเกกหนึ่งทีไอพวกนี้มันสายสเปซมันสายไอแคกอยู่แล้วครับ โอ้ยเฮียชิบหายละโอ้โห ลืมไปเฮีย อืมพุ่งจีแต่โฮปโฮปแก่โฮปน่าจะตายครับเพราะว่าต่อสู้แม่งสองตัวเลย เนี่ยโฮปซัมแบ็กนี่โอ้โหแม่งใส่กูเลย ไอเวน อยู่เป็นรถครับ ไอ้ต้องเฮกว่ะโอ้โหมึงลุมกู ส่วนตัวแล้วอย่างเงี้ยส่วนตัวแล้ว อ่าไลฟ์สกรีนหายแล้ว เอ้ยเอ้ยโอ้เกือบเกือบเกือบ เพโลกใส่นั่นได้เพราะผมเอานี่ไฟแฟงก่อนฮะ ไฟแฟง ยึง ตายตาย เออเชลเบลทำงานสวย พี่ขย้ำคอไว้นี่เลือดเพิ่มมาเพียบเลยแต่มันคิดว่ะ เอ๊ เอ๊โฮปเอาแกะกลับไปก็ได้ไง โค้ชคอมแบกว่ะ อ้ายไม่ไงโฮป เรียบร้อย โอ้โหปอบเป็นขี้แล้วไอ้กอนไอ้กอขวาไอ้ตัวแฟงดิ้งเนี่ยปอบเป็นขี้แล้วกันเนี่ย สกิกกระจายโอ้โหโอ้โหแม่งเอาฮอปแม่งไรปางีว่ะไอ้เหี้ยฮอปแม่งไรปางีจริงๆอ่ะ ดูมันดิ ไม่เอางบมาเลยอ่ะคือแบบอย่างไรปางีอ่ะ อืม เอาว่าเราฆ่าไอ้แฟงนิ่งให้ก่อนครับ โฮปจะได้จัดการงั้นให้เราได้เนาะ เพราะถ้าโฮปใช้ฮักลุมยังไงก็ฆ่าได้เนาะ มาโฮปขอสวยๆเป่าหัวคมๆ เบเบิร์ดสวย แม่งฮอแม่งสายสายกามเบรกไอ้นี่ว่ะสายกามเบรกเข้าก็เองไอ้เหี้ย ทั้งกับเบิ้งเอกทั้งเบเบิร์ดไอ้เหี้ยมีทุกอย่างจริง โอเค มีอีกตัว ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเนี่ยไฟแฟงดอกเดียวเท่านั้นครับ วับ เรียบร้อยเฮ้ยเอ้ยไม่ตายเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไง อ้าวขยับไม่ได้สวยมึงสกายได้เฟกเรียบร้อย โอ้โหเซ็งเลยคิดว่าจะฆ่าได้ฆ่ากายไปไงกอกเดียวสักหน่อยโหเอ้ย แม่งกันมันงี้ เค โอ เฉย ประมาณแบบว่าค่าความสัมพันธ์เยอะอะไรเงี้ยไม่กล้าแพ้ครั้งเดียว ไอ้เหี้ย เรียบร้อยชนะแล้ว อ๋อเออนี่มัน ไม่เป็นการที่คาดหวังไว้เลยครับเนี่ยพี่ชาย อ๋อมึงมึงมึงก็มีอะไรผิดพลาดแน่เลยมึงไม่พูดอย่างนั้นเหรอน้องชายเอ๋ย โอ้โหเฮีย จะทำได้พวกเราชนะพวกเราชนะ อ๋ออ๋อนี่มันเป็นไปเมื่อกี้ฝึกมาอย่างดีของพวกเราแพ้งั้นเหรอ ฮึม พวกนายชนะก็แค่พวกเธอสองคน สู้กันสู้กันแค่นั้นแหละนะ อืมเอ้ยทั้งสองคนก็พวกแกสองคนก็ทีมอัพเหมือนกันนั่นแหละนะ เอาดาบขึ้นเอาดาบเอาดาบขึ้นมาเอาดาบของเรากลับคืนมางั้นแล้วก็ก็ก็อยู่ทำให้เบอร์มันบ้าคลั่งได้แล้ว เออขอโทษนะนี่จังหวะไม่ดีหรือเปล่ากะ <laughs> เออขอโทษที่ขัดขวางนะคะ เฮ้ยไอ้คนสองคนนั้นอันตรายก็ระวังตัวด้วย ทำไมดีมากในฐานะที่เป็นภารกิจลับนะเคยทำได้สำเร็จยอดเยี่ยมมากเลย เออได้วิสิงสกามาอย่างล่ะ ใช่ค่ะขอบคุณ มาสเกอร์ซอฟเบกับซิลเบอร์ครับที่ทำที่ซื้อเวลาให้ฉันมากขนาดเนี้ย เอ้า เดี๋ยวหยุด ทำไมเอาสวิสกาให้เขาอ่ะ อ่าให้ตายเถอะนะกูฆ่ามันก็มีอะไรแล้วล่ะนะ ว้าฮ่าทำไมล่ะมันเป็น moment ที่ค่อนข้างที่น่าภิรมย์เลยใช่เหรอจะไม่คิดว่าฉันต้องการน้ำตาในชาแล้วเหรอนะ ดื่มชาหน่อยไหม <laughs> ก็กระสู้กับพวกเราก็แค่คลิกแค่นั้นแหละนะ พวกเรา ต้องพวกเราชนะโดยที่แบบ ปาบอลแนบไปแค่นั้นเองอะแค่จับบอลก็ชนะแล้วนะเพราะงั้นก็ลาก่อนนะ หยุดนะ ทำไมอะ ทำไม ศาสตราจารย์โซเนียฉันขอโทษนะคะ ก็ทุกอย่างมันเป็นเรื่องโกหกแล้วเหรอจากตั้งแต่แรกเลยเหรอ นั่นไงมันช่วยไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำในแผน แต่เราก็คือทำให้กาล่าอยู่ในการควบคุมของชนชั้นสูงอีกรอบนึงค่ะ เอ้า เป็นไงโซเนีย อืม Hop เป็นไง เอ้สองคนนี้ไม่ทำงานด้วยกันเหรอ ถ้างั้นก็มีคนก็ทั้งหนึ่งในผู้จัดการของโซเนียก็เคยยศโซเนียสินะโอ้นี่มันแย่ชะมัดเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอใหม่ภาคหน้าครับสวัสดีครับ